สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอสรุปสาระสำคัญหมวด 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA ตามหลักเกณฑ์ว9 ความสำคัญของข้อตกลงในการพัฒนางาน และการนำผลการประเมินไปใช้ ประกอบด้วย 3 ข้อสำคัญ 1. ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอรับการประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะตั้งแต่คศ2ถึงคศ5ซึ่งกำหนดไว้ในหมวด 3 และหมวด 4 หมวด 3 ก็จะพูดถึงหลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หมวด 4 ก็จะพูดถึงหลักเกณฑ์วิธีการเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญและครูเชี่ยวชาญพิเศษ เพราะตามคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ว9นั้น ครูทุกคนต้องมีการพัฒนางานตามข้อตกลงในตำแหน่งครูในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 3 รอบการประเมิน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานครูทุกคนต้องทำนะครับ ข้อ 2 ใช้ผลการประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะตามมาตรา 55 หรือหมวด 6 ที่ได้ระบุไว้ อันนี้ใช้ในกรณีที่ครูที่จะใกล้เกษียณ หรือครูที่ไม่ทำวิทยาฐานะต่อแล้ว เช่น ครูกอไก่เหลืออีก 3 ปีจะเกษียณนะครับ และจะไม่ทำวิทยาฐานะต่อนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครูท่านนี้ก็ต้องทำข้อตกลงในการพัฒนางาน และมีการดำเนินทุกรอบปีงบประมาณ 3. ใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเรื่องเงินเดือน ซึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานนั้น เป็นข้อตกลงที่ครูได้เสนอต่อผอ.เรา เพื่อแสดงเจตจำนงว่าภายในรอบการประเมิน จะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรให้สูงขึ้น โดยสะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของตำแหน่ง และวิทยาฐานะที่ดำรงอยู่ และที่สำคัญคือต้องสอดคล้องกับเป้าหมายและบริบทสถานศึกษา ส่วนราชการและกระทรวงศึกษาธิการ โดยผู้อำนวยการสถานศึกษาได้เห็นชอบเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานคำว่าระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง กกส.ได้กำหนดไว้เป็นขั้นบันไดดังนี้สำหรับครูที่ไม่มีวิทยาฐานะ ระดับปฏิบัติที่คาดหวังก็คือปรับประยุกต์ ครูคศ2ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังก็คือแก้ไขปัญหา ครูคศ3ก็คือ ที่เริ่มพัฒนา ครูเชี่ยวชาญ ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังก็คือคิดค้นและปรับเปลี่ยน ครูเชี่ยวชาญพิเศษ ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังก็คือสร้างการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะของครู ที่กำหนดไว้ในข้อตกลงในการพัฒนางาน องค์ประกอบของข้อตกลงในการพัฒนางานนั้นจะประกอบด้วย2ส่วนสำคัญ ส่วนที่1คือข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประกอบด้วย วงเล็บ1การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และมีภาระงานตามที่กกส.กำหนด อันนี้ก็คือตามหนังสือว 21/2564 นั่นเอง 2. ผลการปฏิบัติงาน จำนวน3ด้าน 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ แต่ละด้านก็จะมีตัวชี้วัด ด้านที่1มี8ตัวชี้วัด ด้านที่2มี4ตัวชี้วัด ด้านที่3มี3ตัวชี้วัด รวมแล้วก็คือ15ตัวชี้วัด ที่เราเรียกก็คือ3ด้าน15ตัวชี้วัดนั่นเอง ส่วนที่2จะเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน โดยครูต้องแสดงให้เห็นถึง การปรับประยุกต์ แก้ไขปัญหาริเริ่มพัฒนา คิดค้นปรับเปลี่ยน หรือสร้างการเปลี่ยนแปลง คำเหล่านี้ก็คือเป็นระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ ทั้งนี้ ข้อตกลงในการพัฒนางานต้องมีความสอดคล้อง กับเป้าหมายและบริบทการศึกษาส่วนราชการและกระทรวงศึกษาธิการ อันนี้คือองค์ประกอบของข้อตกลงในการพัฒนางาน ซึ่งกกส.ก็ได้กำหนดแบบฟอร์มข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ ซึ่งเรียกว่า PA 1/ส ซึ่งก็จะกำหนดแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามวิทยาฐานะ ของใครของเรา เริ่มจาก ไม่มีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และครูเชี่ยวชาญพิเศษ โดยใช้ได้ทุกสังกัดครับ อันนี้คือตัวอย่างแบบฟอร์มที่นำเสนอให้ดูนะ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน มี2ประเด็นหลัก 1. ให้ครูจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานทุกปีงบประมาณ ก็คือเริ่ม 1 ตุลาถึง 30 กันยาของปีถัดไป เสนอผอ.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ 2. กรณี ย้ายโรงเรียนระหว่างปีงบประมาณให้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผอ.คนใหม่ ในส่วนของคณะกรรมการ จะประกอบด้วย คณะกรรมการ 3 คน โดยให้ผอ.แต่งตั้งคณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ดังนี้ 1.1 ผอ.เป็นประธานกรรมการ 1.2 ผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ ไม่ต่ำกว่า ชำนาญการพิเศษขึ้นไป หรือผู้สอนในสถาบันอุดมศึกษา ไม่ต่ำกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ขึ้นไป หรือครูจากสถานศึกษาอื่น ไม่ต่ำกว่าชำนาญการพิเศษขึ้นไป หรือผู้ทรงคุณวุฒินอกสถานศึกษา จำนวน2คน เป็นกรรมการ ตัวอย่างเช่นผอ.1 คน สน.1 คน และ ครูอีก1คนรวมเป็น3คนพอดีนะครับ ซึ่ง ในการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินนั้นอาจจะตั้งได้มากกว่า1คณะ ทั้งนี้พิจารณาจากความเหมาะสมบริบทโรงเรียนวิชา จำนวนครูตัวอย่างเช่น โรงเรียนขนาดใหญ่มากอาจจะตั้ง3คณะ4คณะก็ได้ ทั้งนี้เนื่องจากครูที่ขอรับการประเมิน หรือขอเลื่อนวิชานั้นมีจำนวนมาก นะครับ ก็สามารถตั้งได้มากกว่า1คณะ 3 กรณีผอ.ประเมินไม่ได้ให้ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป แต่งตั้งผอ.โรงเรียนใกล้เคียงเป็นประธานประเมินแทน ก็คือให้ผอ.เขตแต่งตั้งผอ.โรงเรียนใกล้เคียงเป็นประธานประเมินแทนนั่นเอง การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง 1. ให้คณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในแต่ละรอบการประเมินก็คือประเมินทุกปีนั่นเอง 2. ให้ผอ.เป็นผู้รับผิดชอบระบบ DPA ก็คือนำข้อมูลผลการประเมินในแต่ละรอบการประเมินของครูแต่ละคนเข้าสู่ระบบเป็นประจำทุกรอบการประเมิน บางทีนะครับผอ.ก็อาจจะมอบหมาย ให้ครูที่รับผิดชอบนะครับ ดำเนินการแทนก็ได้ 3. ครูต้องมีการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ผ่านเกณฑ์ โดยต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่า70%พูดง่ายๆว่าทุกปีต้องผ่านเกณฑ์นะครับ โดยได้คะแนนไม่ต่ำกว่า70%แต่ละคนส่วนกรรมการมี3ท่านนะครับ ทุกคนก็ต้องได้70 70 70นะครับ อันนี้คือตัวอย่างแบบประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง เรียกว่า PA 2/2 อันนี้ก็จะเป็นไปตามระดับวิทยาฐานะ ที่ครูทุกท่านขอนะครับโดยใช้ได้ทุกสังกัด นะครับโดยส่วนที่1นั้นก็จะมี60คะแนน ส่วนที่2จะมี40คะแนนรวมแล้วเป็น100คะแนน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสรุปผลการดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับกรรมการประเมิน PA เรียกว่า PA 3/ส อันนี้ใช้ได้ทุกวิทยาฐานะทุกสังกัดนะครับ ก็จะมีตาราง นะครับ2ส่วน ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นข้อตกลง ในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 60 คะแนน ส่วนที่ 2 จะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพิจารณาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน คะแนนเต็ม 40 รวมแล้วก็คือ 100 คะแนน เกณฑ์ที่ผ่านคือทุกคนต้องได้ คะแนน ของแต่ละคนไม่ต่ำกว่า70%ถึงจะผ่านเกณฑ์นะครับ หากคลิปนี้ มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ